อะไรวะ เอา ไม่ ยา เสร็จละ
ความจริงกดเอาตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องขึ้นไป
อร่ อย
ไอ้น้อยออกไปซื้อไอ้ อะไรนะกล้วยฉาบให้สักหน่อยดิ เอาแบบหวานไอ้น้อยจะกินว่า กินมาเอามาหก เอามา ให้พ่อสี่อ่ะ
ไม่ใช่เขาเก็บแล้วหรอ ไปตอนเนี้ย
กล้วยฉาบที่ไหน
ป้าเอาไปซื้อให้ตาตอง
เขาเปิดเหรอตอนเนี้ย
ไม่รู้อะขับรถไปดูเลย
ฮะ
ขับรถไปดู
ตอนนี้เนี่ยนะ
อืม
ไป ออกซื้อดิ
เขาเปิดอยู่เหรอพ่อตอนพ่อขับรถมาพ่อเห็นเขาเปิดไหม
เออเห็นเปิดอยู่ มันน่าจะเปิดอยู่นะไปดูแป๊บนึงไป ดูว่าเอาหวานให้พ่อสี่อ่ะ มึงจะเอาวะมึงจะกินว่ากินก็ซื้อมาอ่ะ นี่ ไป ไปเลยไปดูมีกี่อันเอามา ดูหน่อย มึงจะกินก็ซื้อมา ตอนที่พ่อมามันมีเห็นมันวางอยู่นะมีนะ พ่อก็ เดินไปแล้วไปออกไปแป๊บเดียว ตรงเนี้ยเจ้าเนี้ย เก็บไปยังไม่รู้นะ เก็บเขา